จะให้ของน้อง ไม่ของ10 ปี
พูดก่อน
เรียกผมไม่อ้อม
เดี๋ยวมืดไง มืดมากเลยไม่ถ่ายไปก่อน
ไม่อ้อมบอกวิ่งไปโรงเรียนกับไม่ทัน
ไปเถอะไปเถอะ
เย็นสบายเดี๋ยวลืม ข้าวนะครับ อันนี้ของ ปากกาคือ อ้าวมาด้วยเหรอ
จ้า โอ้เสื้อสวยเนี่ย
กำลังจะถามว่าสวยไหม
แกงคอนเสิร์ตสนุกไหม
คอนเสิร์ตว่ามันหนุกมากเลยอะ
เมื่อวานสนุกไหม
เสียงแหบ
คอนเจ
อ๋อคอนเจไม่เอาเรานึกถึงคอนเรา คอนเจหนุกไหมคะ
ได้
ถ่ายรูปหน่อยเนี่ยวันนี้น้องแกงหล่ออ่ะ
ผมมืดจังเลยอ่ะ
น้องเจี๊ยบถ่าย
เจี๊ยบถ่ายทรงผมใหม่ยัง
สิ่ง
เออถ่ายทรงผมใหม่ยังเอาเร็ว
อย่าพูดเรื่องผม
หัวเราะมีใครมุมบอกบ้างอ่ะ
ใครโทรมาอีกแล้ววะเนี่ยอย่าเพิ่ง
มีอะไร ค่ะเข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวให้แก
กล้องสว่างจังวะ ที่มืดจังอ่ะ ซัมซุงแม่ง
ตัวเอง
เสียใจ
มืดอ่ะเอาใหม่นะหนึ่งสอง
เอาไปก่อนไปก่อน
เอาใหม่อีกรูปหนึ่งมือสั่นหนึ่ง สั่นปะกดให้ด้วย
น้องแกงค่ะน้องแกงค่ะมอง
อ่ะพี่ผ่าน
ลายนิ้วลายนิ้ว พี่หนักมาก
พี่ถือให้ไหม กล้องใครสว่างบ้างกล้องแต้วแหละกล้องแกแหละถ่ายหน่อยนะ
เจี๊ยบเราอยากถ่ายไหมล่ะขอไปก็เอาพยายาม
ตีก่อน
ไม่เป็นไรมันไม่สว่าง
สั่นสั่นเราเป็นคนมือสั่นอยู่แล้วหนึ่งสองสาม โอเคเอาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
รีบไหมเนี่ย
ค่ะ
ได้อยู่ได้กล้องแกนะ
ไม่บอกเบียร์ โอ้ย
โอ้โห ถ่ายหน่อย ได้นะโอเค มาครับ นี่กล้องนี้
หนึ่งสอง ถ่ายเกือบตกรอบนะคะเกือบตกรอบ
ได้ไปยังวะ